นะคะกับท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวรรธน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์วันนี้จะขออนุญาตอาจารย์คุยเรื่องของสำนักงานสลากหน่อยนะคะ ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องของที่ตำรวจหรือเปล่าครับไม่เกี่ยวกับสำนักงานสลากมั้งโอเคได้ครับได้ครับแต่ละได้ครับ
ค่ะ มีมีอยู่มุมหนึ่งคือเมื่อวานนี้คุณแรมโบ้เสกสกลเนี่ยมีเหมือนประชุมพิเศษขึ้นมานะคะหลังจากที่ตอนเช้าก็วุ่นวายเรื่องมังกรฟ้าใช่ไหมคะมีจับมีแถลงมีอะไรกันไปทีนี้ในการประชุมหลังการประชุมของคุณแรมโบ้เนี่ยก็ออกมาแถลงบอกว่า
ครับ
กำลังจะ เอ่อเสนอให้ทำแพลตฟอร์มการซื้อขายสลากขึ้นมาเองนะคะซึ่งตรงนี้เท่าที่นงเคยคุยกับอาจารย์ก็คือสอดคล้องกับทางสำนักงานสลากแต่ว่า
อืม
มีจุดหนึ่งที่คุณแรมโบ้พูดมาก็คือว่าอาจจะดึงให้แพลตฟอร์มของเอกชนเข้ามาเป็นคู่สัญญา
อืม
อันนี้เป็นไอเดียเดียวกันกับทางสำนักงานสลากไหมอาจารย์คะ
ไม่ครับ
อ
อืมื
ม
อันนี้ผมผมบอกว่าเป็นเรื่องของบอร์ด พิจารณาอันหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติมีข้อเสนอมาจากทางฝั่งของรัฐบาลคือเราต้องแยกนะครับว่า
ค่ะ
ทาง ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านแลมโบ้เนี่ย
ค่ะ
ท่านได้รับคำสั่งมาจากท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งผ่านรัฐมนตรีอนุชา และก็รัฐมนตรีอนุชาก็ตั้งชุดต่างๆ
อืม
คือผอ.สลากเนี่ยผอ.สำนักงานสลากก็อยู่ในทุกชุดนะครับโดยส่วนใหญ่สำนักงานสลากอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือเป็นข้อเสนอถ้าข้อเสนอที่ดีบอร์ดก็รับพิจารณาได้ครับไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ
ค่ะ อืมแต่ในส่วนของ
แต่ว่าถ้าถามว่าณตอนนี้บอร์ดเนี่ยมีความเห็นอะไรคือบอร์ดมีความเห็นว่าให้ทำแพลตฟอร์ม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รูปแบบแพลตฟอร์มที่เสนอเนี่ยเสนอไปยังหน่วยเหนือนะครับรอหน่วยเหนือตอบนะครับเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยจะเป็นรูปแบบอื่นๆก็เป็นพิจารณากันได้แต่ถามว่าให้เอกชนมาทำ
ค่ะ
สำนักงานสลากโดยบอร์ดทำเองครับ
อ๋อ
ตอนตอนตอนที่ทำนี้คือสำนักงานสลากเนี่ยโดยมติบอร์ดคือทำเองไม่ได้เป็นให้เอกชนมาร่วมครับ
อืมแล้วตอนนี้คือในเรื่องนี้ที่เราทำเองเนี่ยเราเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วล่ะคะอาจารย์
ก็ต้องบอกชัดๆนะครับว่าเราทำร่วมกับธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
ซึ่งมีแอปพลิเคชันเป๋าตังทางเทคนิคเนี่ยพร้อมแล้วแต่ทางการปรึกษาข้อกฎหมายต้องบอกว่ารอหน่วยเหนือนะครับหน่วยหน่วยที่กำกับดูแลเนี่ยให้มีความเห็นมาว่า
ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้กระทำผิดกฎหมายคือผมเอาง่ายๆผมก็ขี้เกียจติดคุกนะครับ
โอเค
คือพูดง่ายๆคือจะว่าให้ตามคือผมก็ไม่มีเหตุผลว่าผมจะต้องไปติดคุกเพื่อการใดนะครับ
อืมอืมอืม
อ่า
นะเราทำประโยชน์โดยรวมเนี่ยแต่ว่าถ้าเราจะทำแล้วมันต้องเสี่ยงกับการติดคุกเนี่ยก็ต้อง safe หน่อยนะครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่รีบไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นก็ถ้าท่านมานั่งแล้วท่านพร้อมติดคุกเหมือนเหมือนที่บอกจะเชิญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่พร้อมนะต้องปรึกษารอบคอบกัน
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์ก็คือของสำนักงานสลากเนี่ยคือพร้อมแล้วในแง่ของระบบการเตรียมความพร้อมทั้งหลายแค่รอว่าเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบอะไรให้หน่วยเหนือเนี่ยเคาะออกมาแค่นั้นเองใช่ไหมอาจารย์ แค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเอาทีนี้ถ้าเกิดค่ะค่ะ
ใช่ครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่า คือกรรมการเนี่ยต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบนะครับ
ค่ะ
ไม่ประมาทเลินเล่อเพราะนั้นก็ต้องรอหน่วยเหนือให้ความเห็นมาครับ
ทีนี้หมายความว่าถ้าเป็นไอเดียของทางคุณแรมโบ้เสกสกลเนี่ยที่จะเอาเอกชนมาเป็นคู่สัญญาก็ต้องรอหน่วยเหนือเหมือนกันหรือเปล่าอาจารย์ใช่ไหมคะ
คือผมต้องได้ครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจุดแรกเนี่ยข้อเสนอของท่านดรเศรษฐกลเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ทราบจากทางหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะหมายความว่าคือเราไม่ได้รับรู้อย่างเป็นทางการนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดแรกเนี่ย
อ๋อ
มันต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่สำนักงานสลากดำเนินการเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนฝ่ายจัดการคุยกับบอร์ดบอร์ดเสนอหน่วยที่กำกับดูแลอันนี้มันเป็นตามช่องทาง
อื
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคณะกรรมการชุดของรัฐมนตรีอนุชาเนี่ยจะดำเนินการใดๆเนี่ยท่านจะผ่านมาทางไหนคือหนึ่งถ้าท่านผ่านไปทางท่านนายกรัฐมนตรีประสานครม.เสนอรัฐมนตรีคลังท่านก็จากบนลงล่าง
ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านขอความเห็นมามายังสำนักงานสลากว่าสำนักงานสลากพร้อมที่จะดำเนินการตามที่เสนอไหมบอร์ดก็ต้องพิจารณาว่าเราจะทำหรือไม่ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นอำนาจหน้าที่ของบอร์ด นะครับเพราะว่าในกฎหมายได้บอกว่าการดำเนินการใดๆเนี่ยบอร์ดจะต้องเป็นคน
อืม
อนุมัติก็คือหมายว่าตามขั้นตอนฮะก็คือบอร์ดหรือสำนักงานสลากเนี่ยมันต้องผ่านบอร์ดบอร์ดจะเสนอไปยังรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีคลังเสนอครม.เพราะเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมันต้องมาจากสำนักงานสลาก
ค่ะ อืม อือหือค่ะทีนี้ถ้าเกิดตามไอเดียแล้วเนี่ยก็บอกว่าเป็นเอกชนที่เป็นมีความ มีความเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยนะคะแพลตฟอร์มของเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญทีนี้ในกรณีว่าอ่ะดูใครใครใครที่เชี่ยวชาญก็อาจจะเป็น
ผมตอบคุณนวดีอย่างนี้ดีกว่าครับคือคุณนวดีพอคุณนวดีตั้งคำถามเนี่ยเหมือนว่าบอร์ดสลากคิดว่าจะต้องให้เอกชนทำ
ค่ะอาจารย์
คือต้องแยกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เอาเป็นว่าคือเราไม่ทราบคือคือหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆรูปแบบเอกชนมาทำทำรูปแบบไหนคือสมมติว่าถ้าถ้าหน่วยงานเอกชนก็ต้องมามาเขียนแพลตฟอร์มอันนี้คือรูปแบบของการที่จะเข้ามาเขียนแพลตฟอร์มแต่ถ้าเขาจะรับสัมปทานมันก็หมายความว่าตอนนี้นโยบายของบอร์ดเจตนารมณ์คือให้รายย่อยเป็นคนดำเนินการ
ค่ะ อืม อือหือ
นะครับเป็นคนเป็นคนขายคนละห้าเล่มที่จะขายฝากผ่านแพลตฟอร์มที่สำนักงานสลากทำแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเป็นตอนนี้ธนาคารกรุงไทยซึ่งถือว่าไม่ใช่องค์กรรัฐวิสาหกิจนะครับการตามการตีความนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยก็เป็นเอกชนหนึ่งนะหรือหรือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่ง
อืม
ขณะนี้ก็ธนาคารกรุงไทยก็เป็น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 มุมมองก็เป็นหน่วยงานที่สาม
อืม อืมค่ะ
เข้ามาดำเนินการรับทำแล้วก็เขาก็ทำโดยที่ถ้าถามผมเนี่ยคือคือกรอบคือค่าธรรมเนียมเนี่ยคือน้อยมากเป็นประโยชน์ต่อรัฐสูงสุดนะครับเพราะถ้าสมมติเอกชนจะมารับทำเนี่ยสลากก็ต้องไปจ้างเอกชนซึ่งเสียเงินผมว่าน่าจะมากแบบนี้ประมาณนั้นเพราะนั้นก็อย่างที่บอกคือเรายังไม่เห็นรายละเอียดแต่ตอนนี้ความเดิมคือสำนักงานสลากจะทำเองผ่านธนาคารกรุงไทย
ค่ะ อือหือ โอเคอ่ะ <laughs> โอเค ได้เคลียร์ ทีนี้เคลียร์ค่ะอาจารย์ เพราะว่านงก็นงพยายามอยากจะให้อาจารย์บอก เพราะว่าคือมันมีมุมมุมที่ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าถ้าเกิดเป็นข้อเสนอลักษณะแบบนี้ทางสำนักงานสลากเห็นอย่างไร แต่ว่าอาจารย์อธิบายแล้วว่ามันมีขั้นตอนอยู่อืม
ครับ คือคือคือผมผมพูดชัดนะครับถือว่าถ้าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยเขาสั่งการมาเนี่ยยังไงเราก็ต้องรับฟังอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือคือต้องเข้าใจว่าตอนนี้สำนักงานสลากเนี่ยคือหน่วยงานของรัฐ
อือหือ
ถ้ามันเป็นนโยบายของรัฐบาลมันก็ต้องดำเนินการแต่ตอนนี้เนี่ยสำนักงานสลากยังไม่ทราบวิธีการนี้เลยยังไม่รู้รายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังยืนตามมติเดิมของบอร์ดนะครับเพียงแต่ว่าถ้ารูปแบบในอนาคตผมไม่ทราบยังยังไม่ได้พิจารณาเลย
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือค่ะ อาจารย์ส่วนเรื่องการตัดโควต้ารายย่อยแล้วก็องค์กรอีกรวมๆแล้วประมาณ เก้าพัน กว่ารายใช่ไหมคะที่จะถูกถูกตัดสิทธิ์อันนั้นคือเป็นในแพลตฟอร์มของทางมังกรฟ้า
ครับ
ในส่วนของกองสลาก plus ก็จะทำเหมือนกัน
สลากพลัสตัดแน่ครับ
ทำได้ได้ไหม
ถ้าถ้าส่งข้อมูลตัดแน่ครับ
อ๋อ
คือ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 ตอนนี้ถ้าสมมติว่าคือไม่ใช่เฉพาะงวดนี้นะงวดต่อต่อไปก็ถ้ามีอะไรก็ตัดหมดนะถ้าสมมติเรามีข้อข้อมูลหลักฐานคือตัดเกลี้ยงเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือคือคือผมขอร้องนะครับคนขายเนี่ยท่านบอกว่าท่านเนี่ยอยากได้สลากไปประกอบอาชีพแต่ถ้าท่านทำวิธีการเหล่านี้เนี่ยเราตัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอร้องว่าท่านอย่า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 นำส่งไปให้แพลตฟอร์มต่างๆเลยหรือว่าตลาดส่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังคัดกรองคนขายจริงที่จะขายปฏิบัติให้ประชาชนเพราะฉะนั้นตัดครับ
ค่ะ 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 ตัดเลยถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรการกุศลอันนี้ก็ตัดนะอาจารย์ตัดด้วยตัดหมดเลย
ตัดครับ ครับ
<laughs> โอเค
ตัดครับ
โอ้โฮ
ครับ
ก็เริ่มเลยใช่ไหมอาจารย์งวดเดือนหน้ากลางเดือนหน้าสิบห้าพฤษภาคม
คือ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 ขั้นตอนการตัดคือบางทีเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงช้านู่นนี่นั่นคือถ้าท่านมานั่งคือผมเนี่ยอยู่เอกชนมาตลอดชีวิตนะคือคือถ้าท่านมานั่งความเป็นรัฐเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
สิ่งแรกท่านต้องกลัวท่านติดคุกนะครับ
อือๆ
อ๋อ
ๆ ๆ
คือท่านต้องกลัวท่านติดคุกนะเพราะนั้นเนี่ยคือมันบางครั้งมันเป็นอาญาเป็นทางวินัยเพราะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นตามขั้นตอนเช่นสมมติว่าฝ่ายจัดการเขาเห็นภาพละเขาต้องเสนอคณะกรรมการบริหารจัดการสลากนะครับซึ่งผมเนี่ยจะเป็นประธานในชุดนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอพอเราอนุมัติปั๊บเนี่ยเราก็จะส่งไปยังบอร์ดบอร์ดก็เห็นข้อความครบถ้วนตัดตามหลักเกณฑ์นะครับตามตามเกณฑ์ที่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 ผิดระเบียบจริงๆเนี่ยบอร์ดก็จะอนุมัติเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
บอร์ดจะมีการประชุมตอนสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะนั้นก็หวังว่าเพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ได้ได้คุยกับฝ่ายจัดการแล้วว่าขอให้เร่งในการตัดเพียงแต่ว่าถ้าผมพูดตรงๆตอนนี้เนี่ยก็คือข้อมูลอย่างอย่างทั้งหมดเนี่ยรวมสองที่เนี่ยนะครับมังกรฟ้าเนี่ยได้แล้วแต่สลากพลัสยังไม่ได้รายชื่อนะครับเพราะนั้นก็กำลังจะมาประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็ตัดหมดนะฮะ
ค่ะ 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 อืม โอเคได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
โอเค ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็เป็นเรื่องที่กำลังแบบโอ้โหคึกคักมีความเคลื่อนไหวกัน
อือฮึ อืม